โอ้ทำนาปีนี้บอกเลยว่า ไม่ค่อยมีน้ำครับ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ <laughs> ไปซื้อน้ำมันมา ดูดน้ำ ครับโอ้ ไปดูสระเสียตินหน่อย โอ้ยหนักเอาเรื่องเลยนี่ครับ ทำนาต้อง ลงทุนพอสมควรนะ โอ้ย ข้าวก็ราคาถูก โอ้ ไหนมาเห็นดูดน้ำอยู่ ไหน โอ้ ดูอ่ะ นี่ขนาด จะสิงหาแล้วนะน้ำยังไม่มาเลยครับอู้ น้ำเต็มสระเลย โอ้
ដាក់ស្រែនេះហើយនោះពីដើមពេញពឹបលុយហើយទូដាក់ស្រែនេះ
โอ้รอดอยู่นี่น้ำเต็มสระขนาดนี้
បានពេញហើយបានពេញមកអស់ហើយនេះវាឡើងវាបែ បែទីនមកជីស្រាប់ទេបានជីទេ
โอ้ ถ้าไม่ได้มาขุดนี่ ไม่ได้ข้าวเลยเนี่ย โอ้ เอาลงอีก ขุดลงอีก ฮะ
ទៅហើយទៅហើយហើយយកទៅ
โอ้ยหนัก ดูพ่อหน่อย พ่อแกแข็งแรงมากเลยปีนี้ แกกินยาจากเกาหลี หมดไป200,000อ่ะ แกไม่เจ็บเลยอ่ะ ออกไหมพ่อ ออกไหมนี่ โอ้ได้สูบมาใหม่ป่ะ นี่ครับโอ้ รอดอยู่ นี่น้ำเต็มสระเลยครับ โชคดีที่ฝนมันตกมาช่วงนั้นแล้วพ่อแกเปิด เข้าสระโอ้ดูมันไม่ถล่มเลยสระ ดูอะ สระไม่ถล่มเลยแถวนี้ นี่ปลูกหญ้าเนเปียครับไว้เลี้ยงจิ้งเอ้ยไว้เลี้ยงตั๊กแตน ออกไหมอ่ะ เร่งหน่อยไหม ไว้นี่ไม่ได้นะสูบอันตรายครับหายได้นะครับ ต้องเอากลับบ้าน รออีก รออีก เมื่อกี้ออกยังอ่ะ โอ้สวยอยู่นะข้าวปีนี้ นี่ตัดต้องตัดยอดมัน นี่ อันนี้พ่อแกตัดยอดนะครับนี่โอ้นี่ต้อง เสริมอีกนะครับ มันไม่งอกก็ต้องเสริมถอนมาเสริมนะครับ โอ้นึกถึงสมัยแต่ก่อนเลยครับ เกี่ยวข้าวเกี่ยวมือเนาะ นานี่ พากันตื่นมาแต่เช้าพาน้องมาเกี่ยวข้าวครับ สมัยก่อนเนาะ โอ้นี่อนาคตก็รถดำก็ถอยมาถึงนี่เลยนะนี่ แล้วก็ใส่ข้าวจากนี่ไปเลย เนี่ยแต่ก่อนตรงนี้มันจะมีจอมปลวกอยู่ นะครับแถวนี้แหละ แต่เอาออกแล้วนะครับ ก็ สมัยก่อนเกี่ยวมือก็จะ อะไรทำลานข้าวไว้ตรงนี้แหละ ไว้นานี่แหละนะครับแล้วก็ แบกข้าวมาจากนู่นแหละนู่น ไกลๆนู่นแหละ แบกมาจากนู่นครับ เดินมาไว้อยู่นี่ไว้นวดนะครับ ทำไมไม่ออกอ่ะ ต้องล่อครับ อาชีพชาวนา ต้องล่อครับ ต้องปิดฝั่งนู้นไว้ก่อนเดี๋ยว พออย่าเพิ่งสตาร์ทเดี๋ยวล่อไว้ก่อน รอให้เต็มก่อนแล้วค่อยสตาร์ท ปิดก่อน แกเป็นเกานะแต่ พ่อกินยาจากไหนนะ ฮะ
ยาหมออะไร
ยาอะไร
ยาเกาอะไร
กินที่ไหน
น้ำด้วน
อ้าวไหนว่ากินยาเกาหลี
หมดแล้ว
นั่นกินหมดเท่าไหร่
ยาไทยนี่แหละแต่มาเติม
อ๋อ ไหนแม่ว่ากินยาเกาหลี อีก
ของที่อะไรอังกฤษ
อังกฤษวะ มันเป็น200,000บ่
แสนกว่าแล้ว
โอ้เทแล้วทำไมมันไหลไปนู่นนะเดี๋ยวก่อน
เต็มแล้วเหรอ
ฮะ
เต็มแล้วเหรอ
ทำไมมันไม่ออก
นี่ก็ออก
แล้วตอนแรกมันออกไหมล่ะ
ออกพูดเต็มนาเลยครับ
โชคดีนะขุดสระไว้ก่อน <laughs> ไม่งั้นข้าวตายหมด
เฮีย
บรรยากาศทุ่งนาครับ ถ้าได้ตรงกลางแจ่มเลยเนาะมันจะได้กระจายได้เลย สระนะ
เห็นไหม พูดตรงกลาง
ทำไมไม่ใช้พญานาค ไอ้สูบพญานาคอะ
นี่เหรอ นี่แหละ หนักหนัก
เปิดสวิตช์ยัง เร่งสุดๆเลย เร่งให้สุดอ่ะ
ลองดู
เอาเดี๋ยวผมต้องไปแล้ว
ไป
ไปกันเถอะพ่อ
บ๊ายบาย
ครับ อยู่นี่แหละ
ครับ
เอ๊ะเอากล้วยมา มีกล้วยอยู่
ไม่รู้เลย
ฮะ
ให้น้ำมันอยู่
นี่ ซื้อกล้วยมาให้ดิอยู่ในรถ
เท่าไหร่
กล้วยปิ้ง ผมต้องไปส่งแม่ต่อ มาก็นี่เลยครับ ผมมาแกก็ใช้ไปนู่นใช้ไปนี่ครับเพราะว่าไม่ค่อยอยู่บ้านแก ก็ไอ้นบก็ไปเรียนนะครับ ไม่ค่อยมีใครพาไปไหนผมมา ทีไรก็ได้พาไปทุกที ปะ
เจ็บใจไหมเจ็บใจ
มันออกอยู่แต่ไม่รู้เป็นไรหรอก ไม่เอา กล้วยให้แกวะ
นู้จุดรอแต่ก็ตโมสุดขึ้น
จะทำอะไรตรงนี้
แต่เนี่ยมันทำอะไร ลึกเตี้ย
ยกบ้าน
เนียงจะมือกินเธอโอ้ยแต่ปริอาเตยจะมือกินนางโมเธอรายส่วนผสมเธอ จะได้เธอโอ้ยได้
ไปอยู่เกาหลีก็ได้ความรู้เกษตรมาเยอะแยะเนาะ
ไหมกี่นางเธอแบบเกษตรเกาหลีเหรอ มันจะปลูก
อันนี้มันงอกเองหมดนี่ หรือปลูกวะนี่
อันนี้ตินจะได้หมดดะมือแบบ โด
หญ้าอะไรนี่
เราเนี่ยเรา
อ๋อข้าวเหรอต้นข้าวเหรอ
โอ้ย เจ๊นัง ធ្វើសួនដែរ
ทำสวนบ่
ทำสวน
ปลูกผัก
เลี้ยงปลา
ปลูกผักขายเหมือนเกาหลี
ขายเหมือนเกาหลีแหละ อันนี้คลา นู่นคลา หลายๆ อย่าง
ทำอะไรก็ทำไป ให้แต่ขยัน
ขยันก็ได้นะ ไม่ขยันก็ไม่ได้หรอกทุกวันเนี้ย
ต้องขยันเท่านั้นถึงจะอยู่ได้ ก็อย่าลืมนะครับ ร่วมทำบุญกันนะครับนี่ แต่นี่มันเล็กนะ สติ๊กเกอร์เล็ก แต่ผมที่ทำอ่ะมันใหญ่ แต่ผมอยากได้ขนาดนี้แหละ เดี๋ยวลองทำขนาดนี้ดูนะครับ เจอกันใหม่ครับ ไป